ดูได้
ไม่ดู
ดูเลย
ดู
ดูเลย ยังมีดูเลย
ดูลา
ดูยา
หาเบล
ยังมี
ลาเบลดิ
ไม่แล้ว อย่า เออ
ไหนตังค์มาไหนละ ซื้อหวย
โอ้
ได้กี่บาทละ
โอ้
สิบสองอ่ะ
ช่วย
เก็บไว้ตรงไหน
ช่วยเป็นไงดีอ่ะ
ไว้ตรงนี้
ไงดี จะเป็นไรอ่ะ
ไหน
จะเป็นอะไร
เกงยีน
เป็นดีเลย
เกงยีน
เนี่ย
เข็มขัด
ขาด
เข็มขัด
ขาดปิ๊ก
อืม
นี่เข็มขัด
เข็มขัดอันนี้อะไรเนี่ย
เสื้อ
กระโปรง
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 กระโปรง กระโปรง จะเหมือนกระโปรงเหมือน กระโปรงเหมือนตุ๊กตาเลย
ตุ๊กตาเบบี้
เบบี้ หนูยืมอยู่เบบี้ หนูดื้อชื่อ